สวัสดีครับผมละ คลิปนี้จะไปเร็วหน่อยนะครับ มีคนขอให้แนะนำวิธีฝึก aim ใน Apex มาครับ ยิงไม่ค่อยโดนเลย โอเค คงคิดอยู่เลยสิว่าทำไมผมไม่อยู่ในโปรแกรม Aim Trainer ล่ะ ต้องบอกก่อนนะครับว่าก่อนที่เราจะ aim ได้ดีเนี่ย คุณต้องฝึกคุม recoil ให้ได้ระดับหนึ่งเสียก่อน ซึ่งเกม Apex เนี่ยแค่กดเมาส์ลงก็เป็นอย่างนี้แล้วครับ โอเค โอเค ผมล้อเล่น เดี๋ยวผมจะสอนเทคนิคคุม recoil ปืนใน Apex ให้เทคนิคหนึ่งแล้วกัน ซึ่ง pro player ใน Apex เนี่ยใช้เหมือนกันนะครับ แต่เขาไม่ได้สังเกตเลย ก็คือการใช้ปลายนิ้วชี้เนี่ยหรือปลายนิ้วเนี่ยในการคุม recoil เวลาเรายิงเนี่ยเราใช้ปลายนิ้วชี้ใช่ไหมครับ ก็ยิงเนี่ยยิงไปด้วยแล้วก็ใช้ปลายนิ้วชี้เนี่ยกดลงมาด้วย ถ้ายังไม่เห็นภาพเดี๋ยวผมเอาคลิป footage มาให้ดูแล้วกันก่อนที่เราจะไปเข้าโปรแกรม Aim Trainer โอเค เข้ามาในโปรแกรม Aim Trainer แล้ว ซึ่งผมจะแนะนำเป็นโปรแกรม Aim Lab นะครับ ที่กำลังอยู่ในช่วงพัฒนาและสามารถดาวน์โหลดได้ใน Steam นะครับผม โอเค ผมจะไม่พูดอะไรให้มากมายแล้ว เราจะไปตั้งค่ากัน นำสิ่งที่รบกวนใจเราออก มาที่ตั้งค่าขวาล่าง ไปที่เสียง ปกติเนี่ยเสียง Hit Sound และ Kill Sound เนี่ย Kill Sound ผมปิดนะครับ ต่อไปก็คือ Hit Sound Hit Sound เนี่ยปกติมันจะไม่ใช่เสียงนุ่มๆแบบนี้นะครับ มันจะไม่เสียงนุ่มๆแบบนี้ แม่งจะเป็นเสียงกระแทกเหล็ก ซึ่งแม่งน่ารำคาญมาก โอเค ผมก็เลยเปลี่ยนเป็นเสียงนี้ ต่อไป กราฟิก กราฟิกเนี่ย ผมแนะนำให้ปิดนะครับ ตามผมให้หมดเลย ซึ่งมันจะได้ไม่สูญเสียความมั่นใจและฝึกได้นานขึ้น ไอเอฟเฟกหลักๆเลยนะ ที่ควรปิดก็คือเอฟเฟกความเสียหายของผู้เล่น อันอื่นคุณไม่ปิดก็ได้ แต่อันเนี้ยผมแนะนำให้ปิด มันจะทำให้คุณสูญเสียความมั่นใจเวลาคุณโดนยิง หรือคุณยิงไม่โดนแล้วมันขึ้นหน้าแดงเนี่ย โอเค ต่อไป Visual อันนี้ Gray Box Preset คุณจะปรับเองก็ได้ หรือว่าจะทำอะไรก็ได้ ปกติเนี่ยมันไม่ใช่สีแบบนี้หรอกครับ มันสามารถปรับได้ หรือจะก๊อปผมไปเลยก็ได้นะ เห็นไหมครับ มันปรับได้เนี่ย อุ้ยท้องฟ้าแดงเลยเว้ย โอเค ต่อไปควบคุม อันนี้สำคัญ โปรไฟล์เกมเนี่ย คุณจำเป็นต้องปรับเป็น Apex เพราะว่าอะไร คุณสามารถปรับ sens เมาส์เนี่ยให้เข้ากับเกมคุณได้ sens เมาส์ในเกมเนี่ย <coughs> ให้เท่ากับในเกม Apex ได้ ผมไม่รู้หรอกครับว่า sens เมาส์คุณจะเท่าไหร่หรือ DPI คุณจะเท่าไหร่ แต่ของผมเนี่ยมันคือ1,600และ sens เมาส์เนี่ย2ผมไม่สามารถช่วยคุณหา sens เมาส์ได้นะครับ sens เมาส์เนี่ยจำเป็นต้องหาด้วยตัวเอง ซึ่งนั่นแหละครับผม แต่ถ้า DPI เนี่ยสามารถใช้แบบไหนก็ได้ ถ้าคุณมีพื้นที่น้อยเนี่ย คุณก็ใช้ DPI เยอะ พื้นที่ในการหมุนเมาส์หรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับ ถ้าคุณมีน้อย คุณก็ใช้ DPI ที่เยอะ ถ้าคุณมีมาก คุณก็ใช้ DPI ที่น้อยลงเพื่ออะไร เพื่อให้ควบคุมเมาส์หรือควบคุมปืนเนี่ยได้ดีขึ้น โอเค ต่อไปเกม อันนี้จะเป็นสีของเป้าหมาย สีของเป้าหมาย เวลายิงโดน หรือแบบเวลาเรายิงไม่โดน หรือเรายิงพลาดเนี่ย เราจะสามารถปรับสีได้ตามนี้นะครับผม โอเค เลื่อนลงมาข้างล่างจะเป็นการปิดอาวุธ ผมว่าเดี๋ยวมีคนถามแน่ ผมก็เลยเลื่อนลงมา โอเค เนี่ยเป็นการปิดอาวุธ ปิดแรงผลักปืน ปิดการส่ายของปืน ซึ่งผมไม่จำเป็นต้องปิดการแรงผลักปิดแรงผลักปืนหรือการส่ายของปืน ผมปิดปืนแม่งไปเลย โอเค แค่นี้แหละครับ ต่อไปอย่าลืมกดบันทึกนะครับ ถ้ากดออกไปเลยมันจะไม่บันทึกให้ โอเค โอเค เดี๋ยวผมจะแนะนำภารกิจที่ใช้ฝึกแล้วกันนะ โอเค กดที่ภารกิจ แล้วก็การติดตาม เลื่อนลงมาข้างล่าง ภารกิจแรกก็คือ Sphere Tag Sphere Tag เนี่ย มันจะเหมือน Movement ในเกม Apex ซึ่งใช้ค่อนข้างได้ผลเลย อันนี้ฝึกค่อนข้างได้ผลมากที่สุดนะครับผม ต่อไปก็คือ Reactive Tag Reactive Tag เนี่ยช่วยในการ Micro Control นะ Micro Control คืออะไร ควบคุมเมาส์นั่นแหละ ควบคุมเมาส์ได้ละเอียดมากขึ้น ต่อไปก็คือCircle Shot กับ Strafe Shot สองอันเนี้ยค่อนข้างช่วยได้มาก ช่วยได้เรื่องอะไร ช่วยในเรื่องtrack fix track fix ที่ผมหมายถึงก็คือการยิงแบบ wingman นะครับ จริงๆ เนี่ย 90%ของเกม Apex เนี่ย มันคือการ tracking คือการยิงติดตาม ซึ่งการฝึก 2 อันนี้ไปเนี่ย Strafe Shot กับ Circle Shot เนี่ย ช่วยในการฝึกยิงปืนประเภทคล้ายๆกับ Wingman นะครับ เกือบทุกประเภทเลย โอเค ต่อไปมาที่สะบัดยิงแล้วก็เลื่อนลงมา อยู่ที่ Grid Shot Grid Shot เนี่ย ช่วยให้ข้อมือเราอะ relax และมันไม่แข็งเวลาเราฝึก aim หรือว่าอะไรก็ตามนะ แล้วก็ช่วยสร้าง muscle memory ด้วย muscle memory คืออะไรผมจะไม่พูดถึงแล้วกัน โอเค เดี๋ยวมันจะเกิน 5 นาที ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย ถ้าต้องการฝึก ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย ถ้าคุณจริงจังกับเกมกับการฝึกของคุณจริงๆ เนี่ย ซื้อเมาส์ที่ดีเถอะครับ เมาส์ที่ดีในนิยามของผมคืออะไร 1 นะครับต้องเท่ามือผม 2 เนี่ย คือมีเซ็นเซอร์ที่แม่นยำ 3 เนี่ย ปรับ DPI ได้อย่างชัดเจน นั่นแหละครับ คือเมาส์ที่ดี แล้วก็มีสวิตช์ที่ดีด้วยเช่นกันครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย ถ้าคุณต้องการฝึกให้จริงจังจริงๆ ซื้อเมาส์ดีๆเถอะครับ
แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ